ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อยู่วัดป่ามั่นเนาะครับ ครับอยู่บ้านของอัมพล Channel นะครับท่านผู้ชมมื่อนี้ช่องมาวินมากับหนุ่มอาร์มคนเดิมอัมพล Channel ป้าต้อยคนมีเส้นกับบ่าวเขียดครับบ่าวใช่บ่ได้มาเนาะครับบ่าวใช่ลูกบ่สำบายเนาะครับก็เลยบ่ได้มาเนาะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหาหนุ่มอาร์มกับ ช่องอำพลนะครับไปครับครับไปครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะไปหาหนุ่มอามครับหนุ่มอามครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเบ้าเขียดครับสวัสดีครับเบ้าเขียด
ป้าต่อยสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่
อ่าอ่า
โอ้ไปเฮาคือเก่า
ะ
อ่าอ่าป้าต้อยสวัสดีครับวันนี้ป้าต้อย
ฮะ แม่นค่ะ
ป้าต่อยอ่า
หอบสัมภาระเต็มเลยครับป้าต้อยคนบ่ให้เส้นโอ้ยคนมีเส้น
บ่ให้เส้นค่ะ
บ่ให้เส้น
คนมี
ขายของบ่ให้
คนมีเส้น
ขายของแต่บ่ให้เส้น
เส้นนะ เออเออเราจะไม่เส้นปะ
อ่านะครับ เอ่อมีเส้นมีเส้นพอขายก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับ
เว้ย โอเค
ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำเด้ขขายข้าวปุ้นน้ำเนาะ
คนมีเส้น ครับ
ทุกอย่างไป
เดิมพี่มาวินนะครับไปร้อยแล้วก็
เออ
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ธนากรครับสวัสดีครับพ้นครับผมโอ้เหลี่ยมตาเออเหลี่ยมตานะครับ
โอเคเหลี่ยมตา ไปเดี๋ยวไปตามกันต่อ
ครับผมวันนี้ก็
หลังจากที่
เอ่อ
งวดที่แล้วบ่ได้มาขอนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมครับ
เว้นจากงวดหนึ่ง
อ่า
คิดว่างวดนี้ไอ้ใครได้วัดเจดีย์เพิ่นจะให้โชคเขาอย่างแน่นอน
ถูกต้องครับแม่นครับนักกวนไปครับ
ไปครับท่านผู้ชม
ครับก็สิได้ไป อ่า จุดธูปบอกกล่าวขออนุญาตครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ในงวดนี้
ในการขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชม
บอกกล่าว
ไปครับ
วัดนี้ด้วยนะครับผมนะ ขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับ เพิ่นให้เจ้าแน่งวดนี้นะครับ ของงวดวันที่
นี่ครับท่านผู้ชม
16 ตุลาคมนี้
ไอ้ไข่
2565 นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผู้ชมนะ
เด็กวัดเจดีย์อ่าอยู่วัดป่ามั่นเนาะครับท่านผู้ชม เพราะว่าทีมงานเคยได้มาขอขอโชคลาภเพิ่นตอนนั้นกับเขานะครับ
คนลง
แต่ว่างวดที่แล้ว
รู้สึกว่า
ผมบ่ได้มาเนาะครับ
แปลก
แม่น
สัญชาตญาณของคนเฮาเนี่ย ถ้าสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับได้นี่
แต่ว่าเบิ้งไกลๆน่ะกวนนี่
นะ
นึกถึงพระย้อนเลยเนาะอดีตมหาสมปองปะนี่ก็คือเนี่ย
ถ้าเป็นได้ก็อยากเป็นอยู่เดียวพอเรารวย
ผู้แมนแต่เมื่อไกลๆนี่ซ่องซ่องๆคือเนาะ
โอ้ย
เอ่อนุ่มบามมันก็
บอกพระอาจารย์สมปองมารับมาเป็นน้องเป็นนุงเนี่ย
สรรหานะครับสรรหาแนว เอ่อแนวความคิด
คือไม่ได้เป็นแล้วมันเป็นดีแล้ว
เจ้
ไม่ได้เป็นพาแล้ว
โอ้เป็นหยังกันนะ
เออ
เออครับ
เออ
อ่ะท่านผู้ชม
เออครับครับ
แต่ว่าเบิ่งเลยดีคือว่านั่นอีหลีคืออีหลีเอาวิน
นี่ว่า โอ้ยนะ
เออ
คืออีหลี
เออ
ใหญ่คือผู้ใดแท้สรุปแล้วนะ
เออ
เออ
กะ
คือคือหลายคนเลยดิ
เดี๋ยวก็ว่าม่อนแค้นเดี๋ยวก็ว่าอันนี้
อาจารย์นั่น
โมเมน
เอาไปเอามาเจ้าของสิเรียกตัวเองว่าจะเป็นผู้ใดดีนี่
ได้ซับ ได้กวนซับสนเลยบ่
สับสนเลย
อาเจ้าคนสับสนครับผม อืม
โอ
เอาละค้รับท่านผู้ชม
ไป
เมื่อนี้ลูกจ้างเพิ่นเหลียงอลามดีเนาะเนาะเนาะ
อ้าวครับเบ้าเขียดเป็นกำลังทำความสะอาดอ่าปะต้อยกับกำลังเตรียมนะครับ
คือ คือกับนี่กับนาราศี
เตรียมดอกไม้ธูปเทียนครับจะได้บอกกล่าว
นารา
แม่นครับท่านผู้ชม
ครับ
เอาบ้าเขตจะไปเตรียมของด้วยนะ
อ่าสถาน
บ้าเสียอาจารย์ไม่
เอาจานมาให้อ่า
ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเนาะครับท่านผู้ชม
ปัดต่อยเลย
มีสง่าราศีเหลืองจังไหนหรอครับท่านผู้ชม
แม่น
มาเกี่ยวนี้ก็คือวัดแล้ว
ครับ มาเที่ยวนี้
เอาเตรียมของ
มามากลางคืนนะครับท่านผู้ชม
อืม
มากลางคืนเนาะครับมื้อนี้
ครับต่อย ไปบาเขตเตรียมของนะ
อ่ะท่านผู้ชม
อ่ามาตรงกับงวด
เพราะว่า ต้องทำใจเด้อเกียรติเด้อเพราะว่าผัวว่ามานั่งกระทำธรรมดาเนาะมาเกียรติเนาะ
วันที่ นะครับวันที่ 16 ตุลาคม 2565นะครับท่านผู้ชม
อืมแม่น
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาตาม
เพราะว่าจ้างไอ้ปัดต่อยเขามีเส้นของนี่
อ่าขอโชคขอลาภน้ำกันนะครับ
อ่านั่งเกียรติเป็นหมูเออ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นนั่งเกียรติเด้
เอาเอานั่งเขียดว่าเป็นเบ้าเขียดบ่
เนื้อไว้นั่งเกียรตินั่งเกียรติแล้ว
อ๋อ
มาเกียรติถูกต้องปะ
แต่ว่า
ถูกต้อง
นุ่มบามนุ่มบาม
ฮะ
เพิ่นเป็นเงาเงาๆเด้เบ้าใช่บ่มา
เมียน
เออ
คิดฮอดผัว
เออ
เอาน้ำหมองบ้านอามลดลงไป
ยัง ยังไม่ได้ลงที่เดี๋ยว
ยังหลายอยู่คือเก่า
ยังยัง
ไปลุยเห็นปะ
ยังเพิ่มด้วยนะกวน
ยัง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 ไม่ลง
โอ้แสดงว่าสูงกว่าเก่าเด้นี่
สูงก็เก่า
สูงก็ มื่อนี้ก็ไปลุยมาแล้ว ไปกลับรอบหนึ่งลุยลุยมา
เออ
อันตรายตัวนี้เนาะ
เมียน
จะไปลุยหลายเด้อ
นักกวน หน้าอายุถนนอยู่หน้า ผมอยู่นี่เพียงเอวเหรอ
เฮ้ยเขาลุยตั้งแต่เขาไปปูคุณหารเลยดิ
โอ้โห
เออ
เออ
เราไป
ครับ
เออ
ไหน
ไปท่านผู้ชมเอาตามนั้นนะกันนะ
ครับท่านผู้ชมเอาตามนี้
อืม
ไปเดี๋ยวไปขอโชคขอลาภเลย
ล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมาจุดธูปเทียนไหว้
ไปแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งกล้อง
ไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับท่านผู้ชม
ครับจุดดอกไม้ถูกเทียน บอกกล่าวขอโชคขอลาบน้ำไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ
เออดีเออ
ท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้
ผมทั้ง
สวัสดีครับ
ชมสวัสดีครับ
ทุกท่านทุกทุกคนครับ
สองช่องเลยนะครับผมนะ
อืม
วันนี้มาถึงแล้วนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ มาขอโชคขอลาภเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยคือ เราไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ไม่ได้มานะครับอ่า
ไม่ได้มาครับท่านผู้ชมงวดที่แล้ว
ก็เดี๋ยวงวดนี้มาขอของงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้ 2565 นี้นะครับ
ใช่ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม
ยกขึ้นยกขึ้นยกจักบาท
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตามนั้นเลยครับท่านผู้ชม
วันนี้ วันนี้เนี่ย เป็นเงียบเงียบๆเหงานิดนึงเพราะว่านางเขียดเนี่ยเพิ่นคิดฮอดผัวเพิ่นนะครับ
อืม อืม
เพราะว่า อ่าเบาชัยไม่ได้มา
บ่าวชัยไม่ได้มา
เพราะเพราะว่าบนบนกับรถตามทางเลย
ครับ
ฮอดหัวไหม
อิหยังก็ฮอดหัว
ฮะ เออ
ฮอดหัวได้ได้ยินว่า
แกวางสิไหมแกวางแกก็บอกนะเอาไปยังเข็ดมาจับแรงไหม
เออ
เอามาดูว่าเป็นมันคิดว่าผัวไหมไอ้หยังก็วางสันอื้อไปใส่เบ็ดถามหาข่อยเลยคิดฮอดผัวแห้ง
เออ เออ
อืมก็เลยวางสิเนาะก็ว่าว่าเออ
อืม
อืมธรรมดาละห่างกันแน่จังหน่อย
เออบ่บ่เป็นหยังดอกเขียดเออบ่ว่าเดี๋ยวกะนี่หลังเอามาเด้อบ่ได้เด้นี่
อืม
อืมเป็นคนคนห้างบ่ได้นานสิเออก็เออเออเออบ่เป็นหยังดอกเขียด
อ่ะบ่ว่ากัน
อืมไม่เขียดเนาะ
ครับผม
นั่นเห็นว่าบ่เขียดก็ยังยืนยันเลยว่าโอเควะ
อืม
ครับ
นั่นมาปะ
มาครับ
มาอีหลีมาเท่าไหร่
มาเบิด
มาเบิดอีกแล้วตามเคยเดี๋ยวจะพึ่งจะไปจุดถูกจ่อย
เออ ครับ
เดี๋ยวเอาจุดถูก
ยังบอกเว้ย
เออพ่อแม่น่ะมัวแต่บอกข้านั่งเขียดอยู่
เออ
อืม
จุดนี้เร็ว
เห็นมาเนาะจมหาแต่เบาใช่จมหา
แต่ว่าเขียดยามคืนจั่งซี้เต้นหนีดีดี
ตัวนี้เดี๋ยวต้องต้องประกาศ FC หูเพราะว่าจะได้เบิ่งว่าเลิกย่ำมือแต่งเขามือใดเขาจะได้ไป
อืม
อืม
ผูกแขนผูกหยังเขา
แม่น
บอลยังเต้งเหรอครับ
เออโอเคแต่งกันปะ
ยังเต้งอยู่เสาคืออยู่
อืม อืม
อืม
ว่า
ไอ
ห้องห้องไว้หลายบันไดเบ้าเขียด
เออห้องห้องไว้จักบาท
ค่าดอง
ห้องคาดาวจักบาท
ห้องคาดรองแก้บาท
เอาสาวควายไม่หลาย
ห้องคาดาวจักจักบาทจักบาทของคาดอง
เอา เอาจักบาทจักพัน
หาเมื่อน
ห้าหมื่น
ห้องคาดองเบาใช้หามือนะผม เอาละเอา
อ่า อ่าท่านผู้ชมเอ้ยมาซอยเด้อมาซอยเบาใช่ได้อบัดนี้พอนั่งเขียดเพิ่นห้องคาดองห้าหมื่น
อ่ะโอเคท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม
ขอกล่าว
อ่ะหนักวัน
นะครับสาธุ
สาธุเด้อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มื้อนี้ก็ลูกหลานก็ได้มาหาศาลไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อีกแล้ว
ครับ
ในงวดของวันที่ 16 ตุลาคม ปี2565มื้อนี้มากัน 3 ช่องครับหนุ่มอามคนเดิมช่องอำพล Channel พี่มาวิน Channel แล้วก็ป้าต๋อย
ครับ
สุดท้ายก็คือบ่าวเขียดครับ
เออนั่งนั่งเขียน
อ๋อนางเขียดครับท่านผู้ชมก็มีความตั้งจิตตั้งใจครับ
ครับ
อืม
เดินทางมาหาตะไคร่หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นี่ที่เอื้อนตะไคร่เพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายอะเนาะตั้งแต่โบราณโบราณเนาะ
อืม ครับ แม่นครับ
อยากมาขอโชคลาภอย่างเดียวเลยไปฝาก FC และท่านผู้ชมที่เพิ่นกำลังรับชม
มึง
ทางช่องนมอามอ่าพี่มาวิน Channel
ครับ
และช่องอำพลนี่อยากให้มีโชคมีลาภครับ ในงวดนี้เลยบ่อยากเลื่อนอีกแล้ว
ครับผม
เพราะว่าที่ผ่านมากะก็ยังเข้าบ่ตรงปานใด
ครับ
ถ้าสิให้ทางใดกะ ขอให้เข้าตรงๆสามตัวตรงๆงวดนี้เลย
เอาจังสี่ซะ
อืม
ตาไคร้หรือไอ้ไข่เด้อเพราะว่าเดือนนี้ยิ้มแปดเขาติทำลงท่านกันอยู่ดีเนาะ
แม่น
เอาจังสี่ซะให้เพิ่นนี่ได้สามตัวตรงๆงวดนี้ซะ
อืม
งวดนี้โลดเพราะว่าหยังปฏิวันที่ยี่สิบแปดนี่นี่ เดือนนี้เนาะเขาจะทำลงท่านทำนี่อยู่นี่
ครับยิบ
มีบุญกฐินอยู่นี่
ถ้าได้บอกบุญต่อกันกับ FC ทุกๆท่านห้าเพิ่นอยากสิรวมน้ำทำบุญ
ยี่แปดตุ
แม่น
ทำลงท่านน้ำ
ยี่แปด
ให้
แม่น
ตุลาเนาะ
ไอ้ไข่แมนยี่แปดตุลานี่
อืมอืม
ให้ไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภสามตัวตรงๆเด้อเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ให้เพิ่นได้มีเงินต่อยอดได้มาทำบุญน้ำกันทำบุญทำทานน้ำกันเฮ็ดโรงทานน้ำกันเด้อไอ้ไข่เด้อยังหน่อย กับสามตัวกันยังดีสองตัวก็ได้
อืม
เด้อไอ้ไข่เด้อให้เพิ่นได้ต่อยอดต่อทุนเนี่ย
สอง
อืม
ต่อลมหายใจเพิ่นเนี่ยให้เพิ่นได้ที่มีเงินเฮ็ดทันเฮ็ดดีน้ำกันนะเนาะหนักกว่านะ
อืม บอกตรงๆขอตรงๆโหลดงวดนี้
เออ จัดปังๆเด้อไอ้ไข่เด้อสา
สา
สาธุ
ธุ
ธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบาม
ครับ
เดี๋ยวให้เอาได้กล่าวกล่าวคำ
อ่ะ
บูชา
โอเคโอเคอ่ะได้ได้ได้
เอาเอาเอาได้ได้ได้
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แล้วครับ
นะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
เดี๋ยวนี้คนลุกเลย
อิติอิติอุปมานไข่เกดีมหาจะมาหาเทโลลาภะลาภาพะวันตุเมสาธุเด้อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรืออ่าตาไข่มื้อนี้ลูกหลานอ่าทีมงานช่องนุ่มอามคนเดิมอำพล Channel มาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเส้นมีเส้นเนาะครับ
นะ
เอ่อแล้วก็นั่งเขียด
อ่ะ
ก็ได้มาขอโชคลาภน้ำตาไข่เพื่อ
เอาเขียดเนี่ยโอ้มวน
เอาเบ้าเขียดบ่
เออเออ
อือ
เออเออโอเค
โอ้ เอาเบ้าเขียดเนาะครับ เบ้าเขียด
หยิบไปเลย
เออ
อืม
แต่เบอร์ชอบครับขออนุญาตตาไข่
แต่นั่งเขียนกระดาษถึงแล้ว
เอ่อ เอาเบ้าเขียดเนาะครับเขา
นั่งเขียดนั่งเขียดซื้อมันนั่งเขียด
เอานางเขียดบ่
เอาเขียด
เอาองสีซะไป
เอานั่งซะ
นางและบ่าวเขียด
โอเคบวกกัน
ครับผมตามนั้นครับท่านผู้ชมนางและบ่าวเขียด ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ส
ห้องสี่เดือนบ่
ครับ
าธุ
อ่าตะไคร่นะครับ
แน่น
กาวันที่ยี่แปด
ครับ
ตุลาคม2565กสิมีงานอยู่วัดนี่เนาะครับ ลูกหลานทีมงานอ่าช่องนุ่มอามอัมพ่นทั้งมาวินนี่แหละครับก็ว่าอยากมาเฮ็ดโรงท่านอ่ามาเฮ็ดโรงท่านแจกจ่ายอาหารการกินก็ให้กับญาติพี่น้องทางบ้านได้กินได้อ่าอิ่มหนำสำราญกันเนาะครับก็ขอให้ตาไข่หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนาะครับกะประท่านโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
ของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 เต็มเต็มๆนะครับ
ครับผม
ปังปังสามโต
ครับผม
เพราะว่าสิให้ FC ทุกท่านได้มีโชคมีลาภกันห้าเพิ่นได้มารวมสมทบทุนในการสร้างโรงทานครั้งนี้เด้อสา
สาธุ
ธุ
ให้สมหวังเด้อตะไคร่หรือไอ้ไข่
อืม
ก็ขืนเว่าจัง
เด็กวัดเจดีย์
เอาปูไหนคือ
สี่นะ
อืม
ขันใจ
อ่าเอาครับเขียนก่อน
มือฝน
เขียดเอ้ย โอเคเราจะเขียดทูบใกล้สิหมดดอกกันละ
มาเด้อ
อ่า
อืม
ไอ้ปันดีได้ดีแน่ได้
เออ เออ
เออ
เออ
รวยแน่
ว่าเขียดเป็นคนดี
อ่าอ่าสาธุ
อืม
ครับ
บ่เป็นหยังดอกพ่อมื้อนี้ก็มีนางเขียดมาพร้อมก็บ่เป็นหยัง
บ่าวเขียดและ
แล้วเขียดเป็น
อืม
เบา
คนดี
และ
เอาสิ
เขียด
บ่าวและนางเขียด
ถ้าตาไข่หรือไอ้ไข่เนี่ย
อยู่นะ
เออ
ไอ้บอกเจ้า
ให้ที่ให้โชคทาง
เออ
หน้าเขียด
ฮะ
โอ้นายเขียด
อาว
นะ
อาวลุง
จะเอาตึงลงไปอาทิตย์เอา
เอาไปไป
เอาเดี๋ยวก่อนเต็มที่เลย
เออเอาเอาโอเคเอา
ผ่านสิให้เขย่าเซียมซี่
อืม
มื้อนี้สิมาขอไอ้ไข่เลขทูบเซียมซี่ไหเลขไข่กับสมซื้อกับไข่กัน
อืม
อืมไข่น้ำโชค
แล้วก็สิเบิ้งเบิ้งตามตัวไอ้ไข่นะให้ไอ้ไข่ได้ไหเนาะ
แม่น
อ่ะผ่านซื้อผ่านจากบ่าวเขียดบ่าวเขียดเขย่าเซียมซี่ก่อน
อ่ะบ่าวเขียดเอาแม่นๆเด้อ
อืม ให้นางเขียดที่เขย่าเซียมซี่เด้อ
ปะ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 นี่
อ่ะ เอาแม่นๆ เอาแม่น
เอาแม่นๆเลยมาเขียดได้ขอน้ำตาไข่เพิ่น
ว่าหยัง อ่ะเออแจงดี
อืม
ไป
สาธุมุนปุณสา
อืม
สาธุ
ๆ บุญรักษา
อืม
เอ้า
โลนเลย
โอ้
โค้งหัวเบาจริง
ปาด
เจ้าเบาเขียดตั้งใจวิหลิ
อืม
เออ
นุ่มอามเที่ยวนี้
ขวมหัวแวน
ครั้งแรกครับผมได้มาหมายเลขหกครับผม
หมายเลขหกครับท่านผู้ชมหมายแรกที่เบาเขียด
หมายเลขหก
หมายเลขหกครับ
เพิ่น
หมายเลขหกนะครับ
ท่านผู้ชม
เขย่าเซียมซี่
หกนะครับ
ขอจาก
แม่นวะ
หก
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับหมายแรก
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ตั้งใจแห้ง
หกครับ
แมน
เอาเขย่าขอใหม่ที่สองนี่เบาเขียด
อ่ะเบาเขียด
อ่ะดีๆเด้ออืมถ้าบ่เงาบ่ดีนี่บ่ไปตกแต่งให้เบาใจมาขอเด้
อืม อืม
อ่ะ
หาหมื่นกับห้องหาหมื่น
โอ้ยหาหาเมียก็อยู่
อืม
เออกับห้องหาหมื่นแล้วว่าแม่นบ่
อืม
ห้องหลายผลเบาใช่สิมีเงินมาจากไหน
อืมต่อหาร้อยคือต่อหาร้อย
นะ สี่เดือนแล้วยังมาขออยู่อืม
อื้อหือ
อืม
ใหม่ที่สองออกมาแล้วครับ
รู้แล้ว หมายที่สองครับผม ได้มาหมายเลขสามครับผม
สามครับ
สามครับท่านผู้ชมไม้ที่สอง
หมายเลขสามครับ
สามครับ
หกสามหรือเก้าสามครับท่านผู้ชม
มา
ไม่แรกในหก
แม่น
ได้มาหกสามหรือเก้าสามครับท่านผู้ชม
โอเค
อ่ะมาลุ้นกันใหม่สุดท้าย
ปูนี่คือมันใจดีเด้อ
อืม
มันคือในวินหัวเนี่ย
อืมให้
อืม
เฮ้ย
ขอ ขอไอ้ขอไอ้ใครดีบอกว่าให้ได้
เกมเนี่ย
อืม
ให้ผัวใช้นี่เดี๋ยวมันมีเงินมาตกมาแทงเด้อว่าทีเด้อ
เออ
เมื่อนี่
เออ
ขอลูกสาวมาหาผมเลยนี่เนี่ยขนาดจะแต่ง
เออ
อืมเอาใบที่สาม
เออ ใครๆก็ว่ากับเบ้าใช่แหละมาแจงนะอืมอืม
เนี่ย เอาอะไร
อืม
โอ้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 ดีดออกมาเลย
อ่า
โลดแล้ว
ไม่ที่สาม
อ่ะ
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
หมายที่สามได้มาหมายเลข
สี่ครับ
สี่ครับผม
หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชมหก
สี่
สามสี่
สามสี่หรือเก้าสามสี่ครับท่านผู้ชม
หกสามสี่เก้าสามสี่โอเค
อื ม
เอาลง
อืม
อ่ะ
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวเขย่าให้นะ จับ
เอาจับ
โจก
เออ โอ้เรื่องโจ๊กติดถนัดเนาะ
อืม
ลูกแรกครับท่านผู้ชม ได้ออกมาเป็นหมายเลขหกครับ
หกครับผม
หมายเลขหกครับ
ลูกแรกไข่ใบแรก หมายเลขหกครับท่านผู้ชม
หมายเลขหกครับท่านผู้ชม อ่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
รวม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 เลย
อ่า
อ่ะ เอา
จำเหมือนเดิม
ช่วง
อืม
อืมเป่ามนต์พร้อมย่างขัง
โอ้ ว่ามันกินอหย่างมาแต่ใส่ครับ
ลูกที่สองครับท่านผู้ชม ได้ออกมาเป็นหมายเลขเจ็ดครับ
หกเจ็ด
หกเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หรือเก้าเจ็ด
ท่านผู้ชม
หมายเลขเจ็ดครับ
ครับ
อืม
ได้เป็นหกเจ็ด
เนี่ย
อ่ะ ลูกสุดท้าย
ผมก็เลขถูกเลย
ตรงกับทะเบียนรถ
ที่
เงียบเลยครับ
อ่ะ
ตัวเสียงนี่คนคนเนี้ยคือจะคือจังสตาร์ทรถตุกๆจังไหนบุ
เอา
กูโบตาบ่
เนาะ
หกเจ็ด
ยังสตาร์ทคู่ประตาจังไหนบุเออ
ไข่ใบที่สาม
หมายที่สามครับ
ใบที่สามได้หมายเลขสองครับท่านผู้ชม
หมายเลขสองครับท่านผู้ชม
หกเจ็ดสอง
หมายเลขสองครับ
เก้าเจ็ดสอง
หมายเลขสองครับ
หกเกตสองหรือเก่าเกตสองนะครับท่านผู้ชม
หกเจ็ดสองหรือเก้าเจ็ดสอง
ครับตามนั้นนะครับ
สวยเพราะว่าวันนี้เนี่ย
เลขไข่ในไห
อ่า
มื้อนี้ให้เบ้าเกียรติเพิ่น
คือตั้งใจมาก ๆนะครับ
ครับ
มาขอโชคขอลาบนะครับ อ่ะ
ตั้งใจมาขอโชคลาภไปฝาก
แมน
FC
ไปท่านผู้ชม
อีหลีเลยครับมัน
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพาไปดู
อืม
อ่า สุดท้ายก็คือเลขดูเลขธูปดูตามตัวไอ้ไข่ แล้วก็ขอกลับเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าเรามาขอเพิ่นเพราะว่า
ลองไปเบิ่งเนาะ
อ่า แมนลองมาเบิ่งกันนะครับท่านผู้ชม
เอาไฟเลย
อ่ะ เออ
เอาแย่เพิ่น
อิหยังก่อน
อืม
อิหยัง
เอาแย่เพิ่น
เออเนี่ยนะเดี๋ยวจะเห็นจุดอะไรไว้แล้ว
อืม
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 ถ้าดื้อบ่บ่บ่ดีเด้บอกเบาใช่เด้
อืม
บอกผัวโตเด้ถ้าดื้อ
อืม
ครับครับ
เออพอยังไม่ดีเบาเบาใช่เขาบอกผมอยู่ว่ามื่อนี้อาจจะไม่ได้ไปนั่งเพราะว่าไปใส่เบ็ด
อืม อืม
ที่นี่เพิ่งก็คิดฮอดได้รถนะเอ้ยคิดฮอดผัวไหมเออนี่นี่กะพอบอกปุ๊บเบาใช่เบิ่งเลยเด้อดื้อบ่ดื้อบ่เบิ่งสินะเบาใช่บอกฝากฝากบ่เด้อันนี้ฝากบ่เด้ที่นี่เขาเขียนเขาจมไอ้ฟังบ่
อืม อ่า อืม เออ ครับ
เออคิดฮอดผัวไหมผัวใช่ไหมก็เห็นบอกอยู่ดิเห็นปะ
เออ
เออยอมรับแล้วท่านผู้ชมเออไปเอาซะนี่ละไปเบิ่งนะท่านผู้ชมนะ
ครับ เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งตามรูปร่าง
ไปท่านผู้ชม
นะท่านผู้ชม
ไอ้ไข่แล้วก็ค่อยมาเบิ่งเลขถูกกัน
แม่นแล้วครับผม
ครับ
กับนางเกียรติครับ
ครับผม
ไปครับท่านผู้ชม
โอ้ยตายโอ้ยเวียนหัวเลย
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย
นางเขียด
เดี๋ยวไปดูกันครับผมลอง
กับนางเขียด
ไปครับท่านผู้ชม
ไปเบิ่งเนาะ
อืมแม่นลองเบิ่ง
เออ เดี๋ยวไปเบิ้งเอ่อโชคลาภน้ำ
กับไอ้ไข่นะครับขอพรบอกกล่าวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับไปเบิ้งว่าเพิ่นสิมี
นะครับ เขียดเอาไฟไหมไอ้เนี่ย
เลขตัวใดให้อีกบ่ครับเนาะครับท่านผู้ชมไปครับ
ไฟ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  นี่ไฟอยู่นี่เออ
เบิ่งมาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
โชคนี้ที่แท้เบ้าเกียรติเนี่ยกับเบ้าแค่กระดิ่งนี้อีกช่วงประกาศจับเบ้าเกียรติบันไดแล้ว
ไก่
อืม
ไก่บ่ได้
พอเบ้าใช่เขาเบิ้งคลิปอยู่เขาประกาศจับบันไดเพราะว่าเช่าสีหึงเข้าใจปะเออ
อืม
หาเป็นยาเป็นยา
นะครับ
โอ้ยนี่คือ
นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
โอ้คาเฟ่อาเนาะ
อืม
คาเฟ่ไข่เนาะอา
อืม
สุดยอดเลยอาเนาะ
สุดยอด สุดยอดครับท่านผู้ชม อืม
เบิ่งน้ำขาน้ำหยังเพิ่นครับเพื่อโชคดีครับท่านผู้ชม
เนี่ย สุดยอดครับผู้ชมเอ้ยอืม แต่ว่ากับกับกับเบิ้งเขาก็ต้องต้องต้องเบิ้งดีๆเด้บางเทียเพิ่นที่ให้โชคให้หยังอยู่บางเทียกะ
แม่น
คือท่านผู้ชมบางเทียแสงมันก็แห้งเลยท่านผู้ชมเอ้ยบางทีเขาก็รีไฟยากนะแต่เห็นนั่งเทิงเห็นได้เจ็ดหาพี่ พี่เทิงคิว นี่เจ็ดหาเห็นไหมมุ้งเจ้าเห็นปะนี่เจ็ดห้าอ่าข้างบนนะครับ
อืม อันนี้เบิ่งจะแก้มนะครับท่านผู้ชมเด้อ
แม่นเจ็ดหาเบอร์เธอเลย
เอาเบิ่งคนละข้างโลดบัดนี้
อืม
อืม
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดเนาะเบิ่งไปนำกันนะครับ
แม่นไปกินอะไร
นี่ ว่าเป็นเออแต่ว่าขันแสงขันแสงแห้งนี่สี่สิบบ่เห็นเป็นตัวเลย
ที่ว่าเห็นนี่เห็นอะไรจับดิปึ๊บ
แม่น
เบิ่ง
นี่แล้วก็
ไปนำกันนะครับท่านผู้ชม
นี่ อ่าหลุดเบิ้งอ่า
อืม
ดวงไผดวงมันครับ
นั่นครับอ้าวนักวนบ่แมันดวงมันเด้
ฮะ
เอา
อันดวงท่านไหม
อามเห็นตัวใดเจ็ดหาบ่
แม่นเฮ็ดจิตฐานนี่
อืม
เจ็ดห้า
กับนี่เด้
เฮ้ย
ที่มอง
จะไปเบิ่งอยู่
อ๋อนี่วะ
อืม
อันนี้มันอ๋อ
เจ็ดหาบ่
เจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าอ่ะ
เจ็ดหนึ่งหา
โอ้
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม
แต่นี่แต่แต่อยู่ทางเทิงนี่เห็นเห็นเป็นเกตแปดเด้น้องบาม
ใส่อยู่หม้องใด
อืม
พี่พี่
อ๋อ
หัวคิวนั่นเจ็ด
พี่
ข้างบน
หา
อืมอืมอืมเนี่ยนะ
หัวคิ้วนี่บ่
แต่ว่าหมองแก้มแก้มนั่นจังเจ็ดหนึ่ง
อืม แม่นปะเออ
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมเจ็ดหาหนึ่ง
อืม
เอ่อทางทางปุ่นเนาะครับนุ่มอามกับ อ่าช่องของพ่นเพิ่นเห็นเป็นเกตหา
แม่นแม่นแม่น
หรือเกตหาหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งหาเจ็ดหาหนึ่งแหละกวนที่เห็นกัน
อืม
อืม
อืมพยายามเบิ่งตามหันตามนี่เพิ่นอืมนี่หากันไปมันก็คือเก่าหั่นแหละท่านผู้ชม
น้ำประทัด
อืม ที่เห็นกันแต่จีบเขาเด้อเขา
โอ้เพิ่นสิเพิ่นสิใหายอยู่ดอกเพิ่นเพิ่นเลย
มา
ท่านผู้ชม
หืม
ผมผม
อ๋อตรงกันกับหน้าผาก
อ่านุ่มอาม
ฮะ
เลย
เห็นเลขประทัดเก้าไหมนี่ไหม
แม่นแม่นเห็นแล้วมึงนี่
นี่นี่นี่ อืมนี่นี่
อืมเลขตรงกันกับหน้าผาก
แล้วทีนี้ดูดิผมไม่ได้เห็นหยังหรอกอาวิน
เป็นห้าแปดหนึ่ง
ผมผมเริ่มสิเห็นดักใหญ่
บ่อย ยักษ์ใหญ่เต็มหัวอยู่
ตีเป็นเลข ทั้งหัวอาวินนั่นแหละเบิ่งส่งแล้ว
ไอ้หมอนทากยักษ์ใหญ่เต็มหัวเลย
เอาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยตัวไหนเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเด้อตัวไหนตัวนี้
อืมครับ
ยักษ์ใหญ่เต็มหัวเลย
ครับ
ดักใหญ่ทั้งหัวบ่นี่เป็นคนเป็นเลขบ่นี่ตัวไหนนี่เออ
เอ่อ อ่าทุ่มทุ่มเทครับเพื่อขอโชคลาภเพื่อ FC
กรุงเทพครับผมเพื่อ FC นะครับ ครับผมถือต้องครับ
นำไปไข่เทกวัดเจดีย์
นี่ครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครให้ล่ะครับ คิดว่าจะเป็น
หายแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
เจ็ดหาหนึ่งเนี่ยครับ
เนี่ยนะ
วันนี้
ท่านผู้ชมเพราะว่าตรงกันสองหมอง
ผมพลิกพลิกอีกด้านหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมพลิกอีกด้านหนึ่งเห็นเห็นเป็นนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
เลขทูปได้มาแล้วนะครับ
อ่ะไปต่อยซองไฟเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปท่านผู้ชม
นี่ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูก
เป็นเดี๋ยว
ก็สาธุ
ซองตั้งนี่มั้งอันนี้
หก
จับนี่มั้ง
หกอะไรหกสองห้าหกสามห้าหรือหกเจ็ดห้านี่แหละ
ว่ามันแจ้ง เป็นแปดสองแปดกับ
ถูกไหมไหม
หกเจ็ดห้าหกสองห้าหรือหกสามห้า
ห้าเกต อันนี้เลขหางประทัดตัวเก่านะครับ แล้วก็ อีก
ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ
อีกด้านนี่อีกแผ่นหนึ่งนี่เป็น
หรือเก้าเจ็ดเก้าสองห้า
แปด
เก้าสามห้าหรือเก้าเจ็ดห้า
โอ้ยไม่ใช่ครับห้าแปดหนึ่งครับท่านผู้ชม
นะครับผมเพราะว่าตรงกลางเนี่ย
ดูนะครับหมดเด้อครับ
นี่ครับ
มันดูได้หลายแบบมากนะครับ
โอ้อะเบ้าเบ้าเขียดเป็นมาปัดอยู่ง่ายไงอะ
อ่าโอเคครับผม
อืม
ตามนั้นไปไปแล้วครับผม
อ่าขอบคุณในหลายเบ้าเขียดอ่าพ่อละครับ
ไปท่านผู้ชม
ไปเบิ่งเลขธูป
นะครับ เอาตามนั้นครับผมนะ
นี่ครับ
อ่าโอเคครับ
นี่นะ ตอนหลังเนี่ย
ครับทำช่วงเลขถูกกับใหม่เมื่อไหร่ครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกน้ำกันเนาะครับท่านผู้ชม
โอ้ เลขถูกกับเบิ้งได้หลายแบบครับท่านผู้ชม
มันได้หลายแบบ แต่ว่าทึ่งๆกับกลางเนี่ยเบิ้งได้แต่ว่ากลางๆเนี่ยเบิ้งได้
หกสองห้าหรือหกเจ็ดห้า
หรือหกสามห้า
นี่หกสาม
เพิ่งเพิ่งหกหกสามห้าครับท่านผู้ชม
ก็ได้แม่นเบิ้งได้หลายแบบ
ไม่แน่ใจ แต่ว่าที่ว่ามั่นใจเป็นเลข
อืม
อืม
สองเพราะว่าหัวโค้งๆนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ผมก็ซองให้เบิ่งแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไล่
แม่นแม่น
น่าจะเป็นหกสองห้า
มาให้เบิ่งซื่อๆดอกครับท่านผู้ชม
แม่นครับ แต่ว่ามันก็เบิ้งได้หลายอย่างนะห้าเพิ่นที่ให้เนาะ
ครับ
อืมครับเพิ่นจะให้
อืม
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าก็ได้ครับท่านผู้ชม
อืม
อะโอเคครับท่านผู้ชม
อะให้ว่าปิดกล่องเลย
มาขอแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ฮะ
บ่เป็นหยัง
เห็นไหมตัดออกเอา
เราเขียนจะเห็นเป็นตัวใด
ไปเดี๋ยวไปดูเลขทูบด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ
กลับมาขอแล้วครับกับไอ้
ทางช่องคน
ท่านผู้ชม
ไข่เด็กวัดเจดีย์
แม่น
ในงวดของวันที่ 16 ตุลาปี
จะเห็นมั้ย
หก
อืม
นี่
เจ็ดห้านะครับท่านผู้ชม
2565 ก่อนจากกันคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชม
หกเจ็ด
หกเจ็ดห้าหรือ
ทุกท่าน
ห้า
หกสามห้า
โชคดีฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับท่านผู้ชม ขอให้มีโชคมีลาภกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ในงวดนี้
หกสองห้า
16 ตุลาคม
เขียดโอ้เขียดคือ
นี้ คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
มือมือแกขึ้นลมแห้งเนาะ
สวัสดีครับผม
วันยี่มันนี่นี่
เอานะครับ ท่านผู้ชม
นี่เจ็บ
เห็นบ่ครับ
อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับทั้งเลขทูปทั้งเลข
หกเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมตามนั้นนะครับ
อ่า ต่างๆนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เออเลยนะครับไอ้ไข่เด็กดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะครับสำหรับวันนี้น้องอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอให้โชคดีปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel สามคน
ครับตามนั้นก็ท่านผู้ชม
Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีนะครับเฮงๆรวยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้สอง
ครับ
สวัสดีครับกลับมาไข่วันดีนะ
หกเลย ไม่ขอตรงตรงๆนะ
อ่าที่นี่ก็จะได้กราบล่าครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือตาไข่ครับวัดป่ามันเนาะครับเพราะว่าทีมงาน
เนี่ยครับ
ทั้งสามช่องมานำกันมื้อนี้พอท่องแลบ่ได้มานะครับนี่ฟ้าวใช่กับบ่ได้มาน้องน้ำกับบ่ได้มาเนาะครับ
น้องน้ำไม่ได้มา
ก็จะได้ขอกราบล่าตาไข่เด็กวัดเจดีย์ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ขอ ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน FC ทางบ้านเนาะครับอ่าโชคดีปังๆรวยๆอ่ากันสุผู้สุคนเด้อครับ เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ
พอแล้ว
อ่ะเอาเถอะโอ้เบ้าเขียดเพิ่นมาตบหลัง มีหยังเบ้าเขียด เขาบ่เลขงวดนี่
โอ้ยเขาเนี่ยครับ
ตาไข่เพิ่นให้ยุ่นบ่
เขาเนี่ย
เขาแท้
ครับ
โอ้
นี่คือมันร่อยนะครับ
อืม ครับครับเบ้าเขียด
ไอ้เว้นหัวไอ้นี่ครับ
อืม
นี่ใครกินนะนะ
ครับเอาเนาะเบ้าเขียดเนาะเอา
อืมคืองานคือนี่เนี่ยเว้นหัวนะ
เขาแท้แน่นอน แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อาเส้นครับ
เขาเต็มเต็มๆ
การเต็ม
ครับผมไป ครับผมสวัสดีครับ
เส้นครับ เอาเลยครับ